ถ้าบอกว่า IKEA ใช้ขี้นกเป็นจุดขายในการโฆษณา เพื่อนๆจะเชื่อไหมครับ เรื่องนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงที่เมืองไบรตัน ประเทศอังกฤษ และเป็นหนึ่งในตัวอย่าง Glocal Marketing ที่ฉลาดที่สุดของปีเลยก็ว่าได้ เมืองไบรตันเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่านกนางนวลเยอะมาก จนกลายเป็นปัญหาที่ทั้งน่ารำคาญและตลกร้ายในเวลาเดียวกัน แต่น่าสนใจตรงที่ IKEA ไม่ได้หลีกเลี่ยงปัญหานี้เลย แต่กลับเลือกจะเอามาเล่นให้เชื่อมกับแบรนด์ได้อย่างแนบเนียน โฆษณาเปิดตัวสาขาใหม่ของ IKEA ที่ดูเหมือนภาพสินค้าปกติ แต่มีdetail คือรอยขี้นกอยู่บนเฟอร์นิเจอร์ เรียกเสียงหัวเราะจากคนไบรตันได้ทันที เพราะนี่คือ inside joke ของเมือง แถมยังตั้งซุ้มประกันมันฝรั่งทอดที่ชายหาด ถ้าโดนนกนางนวลโฉบของไปก็เอาถุงใหม่ฟรีไปเลย ได้ทั้งใจคนได้ทั้งกระแสในพื้นที่ นี่แหละครับคือ Glocal Marketing ที่แท้จริง คิดระดับโลก แต่ทำแคมเปญแบบเข้าใจท้องถิ่น แล้วคุณล่ะครับ คิดว่ามีเรื่องเล็ก ๆ อะไรในบ้านเราที่ IKEA หยิบมาเล่นได้ ลองเสนอกันเข้ามาได้ครับ ส่วนใครที่สนใจหาความรู้การตลาดแบบสนุกๆอ่านเพิ่มเติม สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์และช่องทางอื่นๆของการตลาดวันละตอนได้เลยครับ